โหลเบียร์
อ่าฮัลโหล
ได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินปะ
โอ้โห เสียง ตรวจบทให้โมย่างโมส่งไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย โอ้ my god เบียร์เบียร์คุยกับโบ
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้
ว่าไงนะ
ได้ยินไหม ตรวจบทให้โมหรือยัง
ว่าไงนะ ไม่ได้ยิน
โอ้โห
ตรวจอะไรนะ
โอ้โห ตรวจบทให้โมหรือ ตรวจบทให้โมหรือยัง
อ๋อ ยังไม่ได้ตรวจเลยมีอะไรอ่ะ
โมส่งไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว ตรวจบทให้หน่อยนะ อ่านให้หน่อย ตรวจบทให้โมด้วยนะ
อ๋อเหรออ่าอ่าโอเคโอเคเมื่อกี้ อ๋อโอเคโอเคเออได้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 
ได้ยินแล้วนะ โอเค
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอเค
แม่กว่าจะฟังกันรู้เรื่อง
โอเคจ้า
เคเค ได้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวรีบกลับไปตรวจให้
จ้า
จากการจำลองเมื่อกี้นะคะ อาจจะเห็นแล้วว่าถ้าเรา video conference แล้วไม่ได้มีอุปกรณ์ดีๆมาช่วยเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาก็ได้นะคะ เพราะเราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็อาจจะทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่จนทำให้ชวดงานที่สำคัญได้ค่ะ วันนี้โมมี Conference Speakerphone มาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ซึ่งมาจากแบรนด์ Yealink นั่นเอง โดยแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์เกี่ยวกับการ conference ในระดับองค์กรค่ะ แน่นอนว่าสินค้าของเขานะคะ คุณภาพระดับมืออาชีพเลือกใช้ มั่นใจได้เลยค่ะ ที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ CP700 และ CP900 นั่นเอง ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาเคลมมาว่าเหมาะมากๆสำหรับการพกพาออกไปข้างนอกค่ะ มาดูกันที่ตัวดีไซน์กันก่อนเลยนะ ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้นี่มีความคล้ายกันมากๆ เยี่ยงพี่น้องเอื้อยไอ้กาสลองสองปีบไปเลยจ้า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแฝดพี่หรือแฝดน้องนะคะ ก็ทำให้การประชุมนอกสถานที่ของคุณเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าไม่ต้องพกหลายตัวเลย คือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ เพราะมีทั้งไมค์แล้วก็ลำโพงในตัวแถมยังคุณภาพดีมากๆด้วย มาพร้อมกับเคสกระเป๋าที่ทำให้เราสามารถพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งสำหรับตัว CP700 นะคะ จะมีรูปทรงที่เล็กกว่า น้ำหนักเบากว่า แถมยังมาพร้อมกับขาตั้งค่ะ ที่ทำให้เราสามารถวางลำโพงเฉียง สี่สิบห้า องศาได้อีกด้วย ซึ่งตัว CP900 เนี่ยจะไม่มีแถมมาให้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นรุ่นสำหรับการพกพานะคะ แต่ก็พกคุณภาพมาเต็มๆแบบไม่มีกักเลยล่ะค่ะ เริ่มกันที่คุณภาพเสียงระดับ เอช ดี นะคะ ที่ทำให้เสียงของเรามีความชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ แถมยังมาพร้อมกับไมโครโฟนที่สามารถรับเสียงได้รอบทิศทางค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของห้องนะคะ ก็เก็บเสียงได้ชัดไม่มีตกหล่นเลยล่ะค่ะสำหรับรุ่น CP700 นะคะ จะมีไมโครโฟนทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งสามารถรับเสียงได้ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร เหมาะสำหรับผู้ประชุม หนึ่งถึงสาม คนนะคะ แต่สำหรับตัว CP900 เนี่ยจะมาพร้อมกับความเหนือชั้นขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับไมค์ทั้งหมด หก ตัวเลย แล้วก็รับได้ไกลถึง สอง เมตรเลยล่ะค่ะ เหมาะสำหรับผู้ประชุม สี่ถึงหก คนเลยนะ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะคะ มีระบบ Full Duplex Audio ค่ะ ซึ่งทำให้ผู้พูดทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้เหมือนการพูดคุยเจอหน้าปกติเลยล่ะค่ะ หมดปัญหาเรื่องการพูดคุยตอบโต้กันแล้วเสียงมีการตีกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเก็บได้ครบทุกประโยคไม่มีตกหล่นแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี noise suppression ที่ลดเสียงรบกวนค่ะ และมาพร้อมกับ Digital Signal Processing ที่ช่วยประมวลผลแล้วก็ปรับแต่งเสียงของเราให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกเรื่องที่เด่นมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Automatic Echo Canceller ค่ะ ที่ช่วยลดเสียงสะท้อนเสียงก้องได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ด้วยฟีเจอร์ทั้งหมดที่พูดมานะคะทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความชัดเจน ไม่มีเสียงรบกวนมากวนใจ และทำให้เรามีเวลาโฟกัสอยู่กับการประชุมมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test คุณภาพไมค์แล้วก็ลำโพงกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าพูดคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยจะชัดเจนอย่างที่เขาพูดไหม ไปดูกัน ต่อไปนะคะเรามาลอง test เรื่องเสียงรบกวนกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้เป็นเสียงปกติที่เราจะได้ยินกันเลยนะคะ ก็จะมีความมี noise นิดหน่อย ถ้ามีเสียงเจาะเข้ามานี่บอกเลยว่าเข้าแน่นอนไม่มีทางเหลือรอดค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาลองเทียบกันกับตัว CP เก้าร้อย เลยนะคะว่าพอเราสร้างความปั่นป่วนแล้วเนี่ยจะมีเสียงเข้าหรือเปล่าค่ะ ไปกัน เริ่มเลย นี่จะใช้ได้ไหม ก็คือเหนื่อย ต่อไปนะคะเรามาลองทดสอบระยะการรับเสียงกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งตัว CP เก้าร้อย ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่ารับเสียงได้ไกลถึง สอง เมตรเลย แถมยังรับเสียงได้รอบทิศทางด้วย เดี๋ยวเรามาลองอยู่ตรงจุดที่ สอง เมตรนะคะ แล้วก็ลองเดินรอบห้องเลยค่ะ ว่าเขาจะสามารถรับเสียงได้จริงหรือเปล่าค่ะ ไปกัน นี้นะคะเป็นจุดที่โมเนี่ยได้วัดไปแล้วว่าเขาเนี่ยห่างไกลจากตัวรับสัญญาณ สอง เมตรค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงโมปกติไหมคะ ได้ยินแน่เลยเพราะโมเห็นสีเขียวของโมแล้วมอนิเตอร์เนี่ยขึ้นปกติเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงเนี่ยรับได้รอบทิศทางจริงหรือเปล่า อ่า ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเดิมที่โมอยู่นะคะ ก็คืออยู่คนละฝั่งกับตรงนี้ตรงนั้นเลยนะ ก็คือรับเสียงได้ปกติเลยเข้าอย่างปกติ อีกมุมนึงค่ะ อ่า นี่ก็แทบจะครบสี่มุมของห้องแล้วนะคะทุกคน บอกเลยว่าเสียงก็ยังเข้าปกติค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของห้องนะคะ ก็คือเขาจะสามารถรับเสียงของเราเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามา test เรื่องระยะการรับเสียงของเจ้าตัวจิ๋วกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งตัว CP เจ็ดร้อย ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าสามารถรับเสียงได้ไกล หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเป็นไมค์แบบรับเสียงได้รอบทิศทางเหมือนกันเลย เดี๋ยวโมจะลอง test เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือไปลองยืนอยู่ตรงจุดที่ห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ลองเดินรอบๆห้องดูค่ะ ไปกัน อ่า ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่ห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วล่ะค่ะ เท่าที่โมมอนิเตอร์ดูนะคะ ก็คือเสียงเข้าปกติเลยไม่มีปัญหาเลยละค่ะ เท่ากันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองไปที่มุมต่างๆของห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเขาสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางจริงหรือเปล่า อ่า ระหว่างที่พูดไปนะคะมันก็เดินไปเรื่อยๆก็คือรับเสียงได้ปกตินะคะ อันนี้ก็คือมุมปกติที่โมใช้ในการทำงานเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าไปอีกมุมนึงของห้องจะรับเสียงได้หรือเปล่าค่ะ อืมอ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของห้องแล้วเรียกได้ว่าเดินทั่วห้องเลยละค่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเหมือนกันเลย ก็คือสามารถรับเสียงได้รอบทิศทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของห้องนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้ครบทุกประโยคไม่มีตกหล่นเลยละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเสียงที่โมได้ test ให้ฟังกันสำหรับส่วนตัวโมนะคะโมคิดว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องของการลดเสียงรบกวนแล้วก็ลดเสียงที่แบบเสียงสะท้อนเสียงก้องอะไรอย่างเงี้ยถือว่าพอมีให้ได้ยินบ้างแต่ก็น้อยมากๆเลยล่ะค่ะ อยู่ในระดับที่เออมัน professional ขึ้นจริงๆนะสำหรับทุกคนล่ะคะฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับการเชื่อมต่อของทั้งสองรุ่นนะคะ สามารถทำได้ทั้งหมด สอง แบบค่ะ โดยแบบแรกคือแบบ plug and play นั่นเอง ผ่านสาย ยู เอส บี เอ ค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อผ่านตัวเครื่องได้โดยตรงเลย โดยสายตัวนี้นะคะของรุ่น ซี พี เจ็ดร้อย เนี่ยจะยาว แปดสิบ เซนติเมตร และของรุ่น ซี พี เก้าร้อย นะคะจะยาว เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบการต่อแบบมีสายนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ สี่จุดสอง ได้ค่ะ โดยระยะการเชื่อมต่อนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เมตรค่ะ และสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง สาม เครื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยละค่ะ สำหรับใครที่กำลังกังวลนะคะ ว่าพกออกไปข้างนอกแล้วจะแบตหมดกลางทางหรือเปล่าสำหรับ สอง รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงค่ะ เพราะขนาดเจ้าตัวจิ๋วอย่าง ซี พี เจ็ดร้อย นะคะ ชาร์จแบตแค่ สาม ชั่วโมงเนี่ยใช้พูดคุยได้ถึง เก้า ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และถ้าไม่ได้ใช้งานนะคะ ตัวเครื่องอยู่ในโหมด standby ได้ถึง สองร้อยสามสิบ วันเลยนะ แน่นอนว่ารุ่นใหญ่อย่าง ซี พี เก้าร้อย นะคะ ก็จะต้องอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยชาร์จแบตแค่ สาม ชั่วโมงนะคะ สามารถใช้พูดคุยได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และเมื่อไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็สามารถอยู่ในโหมด standby ได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ วันเลย โดยโหมด standby นะคะ จะเปิดอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งานเกิน สามสิบ นาทีขึ้นไปค่ะ ซึ่งทางเราไม่ได้ทดสอบโหมด standby ให้นะคะ ว่าจะอยู่ได้ยาวนานตามที่เขาว่าหรือเปล่า แต่ถ้าใครที่ทดสอบมาแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ โดยทั้งสองรุ่นนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุม แอล อี ดี แบบสัมผัสถึง แปด ปุ่มด้วยกันค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ปุ่มเปิดปิด สอง ปุ่มสำหรับเชื่อมต่อบลูทูธ วิธีการเชื่อมต่อก็คือกดค้างไว้จนกว่าไฟจะกระพริบ และสามารถกดเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ของคุณได้เลยค่ะ สาม ปุ่มสำหรับมิวไมค์ สี่ ปุ่มสำหรับเพิ่มเสียง ห้า ปุ่มสำหรับลดเสียง หก ปุ่มรับสาย เจ็ด ปุ่มวางสาย และ แปด ปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่ม Microsoft Teams นั่นเองค่ะ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ได้รับ Certify จาก Microsoft Teams ทำให้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานร่วมกับ Microsoft Teams ให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเจ้าปุ่มนี้นะคะก็มีลูกเล่นเยอะมากเลยล่ะค่ะ ถ้ากดธรรมดาเนี่ยจะเป็นปุ่มลัดสำหรับการเปิดแอป Microsoft Teams ขึ้นมา และเมื่อปุ่มนี้กระพริบนะคะ นั่นก็คือเขาจะช่วยแจ้งเตือนเราว่าเราเนี่ยมี meeting ที่ต้องเข้าร่วมค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ จะเป็นการเปิดหน้า meeting มาเพื่อให้เราจอยได้ทันทีค่ะ หรือถ้าหากมีคนโทรมาและเราไม่ได้รับสายนะคะ เจ้าปุ่มนี้ก็จะช่วยแจ้งเตือนด้วยการกระพริบ เมื่อเรากดเข้าไปจะเป็นการเปิดประวัติการโทรมาให้ ทำให้เราโทรกลับได้ทันทีค่ะ ง่ายมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ CP เจ็ดร้อย และ CP เก้าร้อย ที่โมมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะคะ ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับชาวออฟฟิศที่ต้องการให้การ conference เนี่ยดูมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นไปอีก แบบที่ไม่ต้องพกอุปกรณ์หลายๆชิ้นค่ะ ข้อดีคือพกพาง่ายค่ะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลย แถมยังมีฟีเจอร์เรื่องเสียงมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มอีกด้วย ยิ่งถ้าใครที่ใช้งาน Microsoft Teams เป็นหลักนะคะ คงจะฟินมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานร่วมกันได้แบบเต็มที่เลยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ใช้คนเดียวนะคะ หรือมีทีมที่ไม่ใหญ่มากประมาณ หนึ่งถึงสาม คนเนี่ยก็สามารถเลือกเป็น CP เจ็ดร้อย ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่กรุ๊ปใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ CP เก้าร้อย ก็ถือว่าเหมาะค่ะ เพราะว่าใช้ด้วยกัน สี่ถึงหก คนเนี่ยสบายๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับ week หน้าเราจะมาพูดถึงสินค้าตัวไหนกันอีกก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้มาก็ยังไปทีหลังอยู่ดี เพราะว่าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เหมือนเดิมนะจ๊ะ บ๊าย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวตอนนี้ใช้ ซี พี เจ็ดร้อย อยู่ใช่ปะ
ใช่ตอนนี้เราใช้ ซีพีเจ็ดร้อยอยู่
โอ้โห ถึงว่าเสียงดีเชียร์แตกต่างจากตอนแรกเลยนะ
โอ้ยไม่ใช่ว่าผมเสียงดีอยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ แล้วตรวจบทให้โมหรือยังเนี่ย อ่านมานานเนิ่นแล้ว
เออกำลังตรวจอยู่พอดีเลยกำลังตรวจอยู่พอดีเลย
ดีมาก แล้วเป็นไง โอเคไหม
บทโอเคเลยนะใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวมีปรับคำพูดนิดหน่อย
อ๋อ เคเคเค
ก็
อะไรครับเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างโอเค
ก็เดี๋ยว
ถ้าเป็นเสียงที่แบบไม่ได้ไม่ได้หนักหนามากไหม
ใช่ใช่
เออแต่เรื่องการพูดคุยตอบโต้กันเนี่ยก็คือไม่ได้มีการแบบเสียงตีกันหรืออะไรเลยนะทุกคนสามารถพูดคุยตอบโต้กันได้ปกติเลยค่ะโมกับเบียร์ก็คือพูดคุยคนนั้นพูดมาคนนี้พูดแทรกได้เลยปกติเลยค่ะแล้วโมก็ได้ยินเบียร์ครบทุกประโยคนะคะ
โอเคครับเพราะงั้นก็ถือว่าเรียบร้อยขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรื่องบทเดี๋ยวเราจัดการให้นะ
จ้า
จ้า
ขอบคุณมากจ้าบ๊ายบายแล้วก็ทุกคนกดวางสายจากตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปที่โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์เลยค่ะบ๊ายบายเบียร์
ครับผม บายจ้า